เรื่องการ กระตุ้นเศรษฐกิจก็ยังเป็นธงนำเป็นธงหลักของรัฐบาลนี้ ล่าสุดทางการไทยก็เลยคิดนำสินค้าอาหารไปบุกซูเปอร์มาร์เก็ตยักษ์ใหญ่ของมองโกเลียนะคะ หวังจะเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างกันให้แตะ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นี้ค่ะ เรื่องนี้นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ ซึ่งอยู่ระหว่างนำคณะของฝ่ายไทยเจรจาการค้ากับประเทศมองโกเลีย ลงพื้นที่สำรวจตลาดและห้างสรรพสินค้าอีมาร์ทกรุงอูลานบาตาประเทศมองโกเลีย พร้อมหารือกับผู้บริหารห้างสรรพสินค้าแห่งนี้สำหรับอีมาร์ทนะคะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่มี สาม สาขา แล้วก็กำลังขยายสาขาที่ สี่ เป็นห้างที่มีส่วนแบ่งการตลาดเป็นอันดับสองของประเทศมองโกเลีย ซึ่งห้างนี้ก็นำเข้าสินค้าไทยมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ โดยเฉพาะสินค้าอาหารมีประมาณ สามร้อยห้าสิบ รายการ มูลค่านำเข้าปีละ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านบาท ครั้งนี้ก็มีการเจรจากับผู้ส่งออกของไทยหลายรายด้วยกัน คาดหวังว่าจากนี้ไปจะนำเข้าอาหารและสินค้าไทยมาขายมากขึ้น นอกจากนี้กระทรวงพาณิชย์เตรียมจัดนะคะให้มีการพบปะระหว่างผู้ส่งออกของไทยกับผู้บริหารของห้าง และเชิญผู้นำนะคะในส่วนของผู้นำเข้านักธุรกิจ นักลงทุนมองโกเลียเดินทางร่วมงานแสดงสินค้าไทเฟกซ์อนูกาเอเชียงานใหญ่เกี่ยวกับอาหารครบวงจรที่สุดในเอเชียที่ประเทศไทย ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคมปีหน้าคุณจุรินทร์บอกว่ามองโกเลียเนี่ยเป็นตลาดใหม่นะคะมูลค่ายังไม่มากแต่ว่ามีอนาคต การที่คณะของไทยเดินทางมาเยือนมองโกเลียครั้งนี้ เป็นการเริ่มต้นเปิดตลาด แล้วก็สร้างอนาคตให้กับประเทศไทย ผลักดันให้มองโกเลียเป็นตลาดสำคัญของไทยในโซนนี้ ซึ่งจากการสอบถามนักธุรกิจ ผู้บริโภคชาวมองโกเลียก็พบว่าชื่นชอบอาหารไทยกันมากทีเดียวค่ะ ตรงนี้เป็นจุดแข็งนะคะ ที่ทำให้สินค้าอาหารของไทยนั้นเข้ามาทำตลาดได้สะดวกขึ้นขณะเดียวกันต้องการเชิญชวนให้คนไทยมาเปิดร้านในซูเปอร์มาร์เก็ตขายอาหารตามสั่งในมองโกเลียด้วย ต่อยอดอาหารไทยที่มีมาตรฐานแล้วก็มีชื่อเสียงระดับโลกให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น ซึ่งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ก็บอกว่าพร้อมนะคะสำหรับการสนับสนุนเต็มที่ การเยือนมองโกเลียครั้งนี้ทั้งสองฝ่ายตั้งเป้าหมายร่วมกันว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้าหรือปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะทำตัวเลขการค้าให้ได้ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามพันหกร้อย ล้านบาท จากปัจจุบันอยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนเป้าหมายการลงทุนนะคะ ตั้งเป้า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากปัจจุบันที่ตัวเลขการลงทุนนั้นอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบสี่ ล้านดอลลาร์นั่นเองค่ะ